สวัสดีครับผมสองโกเจริญกิจครับแม่ ทะเลสวยงามจริงๆครับ อ่า ทะเลสวยงามจังเลยนั่งหย่อนใจสบายๆแบบนี้ฮะทุกคนครับจะมีอะไรสบายไปกว่านี้ไม่มีแล้วอาหารทะเลที่นี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อเยอะแยะมากมายเลย หลายๆคนเนี่ยจะสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับผมจะบอกว่าวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามมากใกล้ธรรมชาติและธรรมชาติสมบูรณ์แบบสวยงามยิ่งนักครับ อ่า ไฮฟิน
ชมพู่ค่ะ ชมพู่เพชรค่ะ ชมพู่ไหมคะ
เดี๋ยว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 น้องน้องครับ ชมพู่เพชร เพชรบุรีมีชมพู่ด้วยครับ
แหมพี่ชมพู่เมืองเพชรนี่เด็ดที่สุดในโลกแล้วนะคะ พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
โอ้โหจริงเปล่าโมพี่หรือเปล่าไม่เคยได้ยินเลย
อ่ะถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูนี่นะ
เฮ้ย ชมพู่เพชรจริงด้วยอ่ะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูชมพู่ที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
พี่พูดกับใครอ่ะ อ่ะ หนูไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าชมพู่เพชรเป็นผลไม้ชั้นดีและเป็นสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดเพชรบุรี รสชาติของชมพู่เพชรจะมีความหวานกรอบผิวมีสีแดงปนเขียวขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหากอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสชมพู่จะมีสีชมพูไปถึงแดงได้ครับแต่ถ้าหากอุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสชมพู่จะมีสีชมพูปนเขียวครับแต่เรื่องความหวานไม่เป็นปัญหาครับถือว่าเป็นที่สุดอีกสายพันธุ์หนึ่งและมีราคาจำหน่ายที่ดีมาตลอดเลยครับชาวสวนบอกว่าราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ สามร้อย บาทมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ ถือได้ว่าชมพู่เพชรได้กลายเป็นผลไม้เศรษฐกิจทำเงินของเพชรบุรีและทำให้เกษตรกรเมืองเพชรกลายเป็นเศรษฐีมาหลายรายแล้วครับ โดยจังหวัดเพชรบุรีมีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ภูเขาและที่ราบสูงและจะค่อยๆลาดต่ำลงมาจนเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเพชรบุรีโดยเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่บริเวณตอนกลางของจังหวัดซึ่งอุดมสมบูรณ์ที่สุดโดยดินของที่นี่จะเป็นดินเหนียวถึงร่วนปนทรายและการทับถมของตะกอนที่ไหลมาตามลำคลองมาเป็นเวลานานทำให้เหมาะแก่การปลูกชมพู่มากๆนั่นเองครับ จังหวัดเพชรบุรีเป็นแหล่งเพาะปลูกชมพู่พันธุ์เพชรสายรุ้งที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานโดยชมพู่เพชรปลูกครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพั พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ปลูกที่ข้างบันไดทางขึ้นวัดศาลาเขื่อน ได้มาจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้มาพร้อมกับห้องครัวที่สร้างด้วยไม้สัก ต้นชมพู่ต้นนี้เป็นชมพู่ที่ปลูกในวัง จึงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างมากครับ เพราะชมพู่ของที่นี่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว ผิวเรียบสีเขียวอ่อน รูปทรงคล้ายระฆังคว่ำ ตรงกลางป่องเล็กน้อย ผลแก่จะมีเส้นสีแดงและเส้นสีเขียว เนื้อข้างในสีขาว แข็ง กรอบ รสชาติหวาน และเมื่อผนวกกับภูมิปัญญาและการเอาใจใส่ของเกษตรกรที่เชี่ยวชาญ จึงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างมากเลยครับ
แหล่งผลิตชมพู่เพชรสายรุ้งที่มีคุณภาพที่สุดอยู่ที่ตำบลหนองสโหนแล้วเราก็มีการรวบรวมกลุ่มเกษตรกรนะครับตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรสวนชมพู่เพชรสายรุ้งตำบลหนองสโหนนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรม ร่วมกันทั้งหมดตั้งแต่เรื่องของกระบวนการผลิต นะครับการ ดำเนินการเรื่องการตลาดแล้วการควบคุมคุณภาพด้วยครับในฐานะที่เป็นเกษตรกรนะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับว่าชมพู่เพชรสายรุ้งเราเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของคู่ค้าคู่แข่งอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับโดนจำกัดแล้วนะครับ ไม่ใช่คู่แข่งแล้วแล้วเราก็ทำการค้าไปในฐานะที่เป็นเจ้าของสินค้า GI นะครับก็น่าที่จะให้เกษตรกรทุกคนนั่นแหละนะครับหันมา พัฒนาตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพสินค้าที่เรามีอยู่มันอาจจะไม่พอเพราะราคาเนี่ยมันก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ในประเด็นที่สินค้าที่มีราคาสูงระดับนี้นะครับ คุณภาพสินค้าต้องให้ผู้บริโภคยอมรับได้
ขอบเขตพื้นที่การปลูกชมพู่เพชรอยู่ในเขตพื้นที่ทั้ง แปด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอบ้านลาด อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านแหลม อำเภอชะอำ อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอเขาย้อย และอำเภอแก่งกระจานครับ
ชมพู่ที่นี่ก็คือมีการแต่งสีและปรุงรสแต่งสีคือเปลี่ยนจากถุงสีน้ำตาลเนี่ยมาเป็นถุงพลาสติกขาวเนี่ย แล้วก็แบบว่าพอพืชได้สังเคราะห์แสงอะเปรียบเสมือนคนเนี่ยถ้าอยู่ใน ในร่มเนี่ยสีก็จะขาวพอออกแดดนะผิวก็จะแดงออกมาเนี่ยคืออนุมูลอิสระมันจะออกมาต้อนรับพืชก็เหมือนกันอย่างชมพู่เนี่ยเป็นต้นคือพอเขาได้รับแสงนะ เขาก็จะออกสีออกมาออกสีออกมาแล้วก็แบบว่าพออยู่ในถุงพลาสติกแล้วมันร้อนพอมันร้อนลูกก็จะคายน้ำลูกคายน้ำเสร็จแล้วก็จะดึงน้ำในกิ่งในต้นออกมาอีกทีนี้น้ำตาลเนี่ยเป็นโมเลกุลที่หนักมันก็จะค้างพอค้างมันจะเพิ่มความหวานได้อีกนิดหนึ่งถ้าความหวานไม่พอโคนนี่ก็หวานเกลือ แล้วก็ถ้าต้นนี่ถ้าหวานไม่พอก็ฉีดน้ำตาล ก็อยากจะฝากให้แบบชาวสวนชมพู่ทั้งหลายในเมืองเพชรเนี่ยให้มีทะเบียน GI เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าผลผลิตของเราออกมาเนี่ยมันบริสุทธิ์มันสะอาดไม่ปนเปื้อนกับสารพิษอะไรทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจ เพราะมีทางหน่วยราชการเข้ามารับรองให้เครื่องหมาย GI เนี่ยพอเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรียกเป็นการเรียกร้องของทางตลาด คนที่ว่าทางตลาดที่ออกไปออกไปเนี่ยพอเขา เห็นเขาก็ชอบใจและดีใจ
ชมพู่เพชรนะครับปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยการเตรียมพื้นที่ปลูกจะมีการขุดหลุมปลูก โดยเว้นระยะห่างระหว่างต้นตามความเหมาะสม และการปลูกจะปลูกโดยใช้กิ่งพันธุ์ วางกลางหลุมแล้วกดดินให้แน่น รดน้ำให้ชุ่ม และใช้ไม้ปักเป็นหลักผูกกิ่งชมพู่เพื่อป้องกันไม่ให้โยกในระยะแรก ควรพรางแสงเพื่อป้องกันต้นเหี่ยวเฉาอีกด้วยครับ การดูแลรักษานะครับจะแบ่งเป็นการให้น้ำโดยมีการให้น้ำตามความเหมาะสมโดยดูจากการอุ้มน้ำของดินและตามระยะการเติบโตของต้นชมพู่คือระยะปลูกใหม่ระยะก่อนให้ผลและระยะให้ผลรวมงดการให้น้ำในช่วงก่อนเก็บผลครับ การให้ปุ๋ยโดยมีการให้ปุ๋ยตามความจำเป็นและในเวลาที่เหมาะสม การตั้งนั่งร้านการห่อผลและการตัดแต่งกิ่งดำเนินการตามความจำเป็นด้วยวิธีที่เหมาะสมครับ เก็บเกี่ยวผลชมพู่ที่มีการห่อไว้โดยหลังจากที่ห่อชมพู่แล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า วันขึ้นอยู่กับฤดูกาลในการเก็บเกี่ยวโดยเลือกเก็บเฉพาะชมพู่ที่แก่จัดโดยสังเกตผลที่มีเส้นสีแดงและเส้นสีเขียวระยะเวลาเฉลี่ยที่เก็บผลได้นับจากออกดอกประมาณ สอง เดือนและปกติจะออกดอกปีละ สามถึงหก ครั้งครับ โดยรายละเอียดหรือฉลากบนสินค้าให้ประกอบด้วยคำว่าชมพู่เพชรหรือจะใส่เป็นภาษาอังกฤษว่าเพชร Apple ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยจุดโดดเด่นที่สำคัญของเขาก็คือความเชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็ผู้คนไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้บริโภคนะคะเวลาที่เราไปเดินทางท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆเนี่ยตอนนี้ไทยเราขึ้นทะเบียนครบทุกจังหวัดแล้วนะคะเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมกรุงเทพมหานครด้วยก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคะถ้าไปในฤดูกาลที่เหมาะสมเนี่ยก็จะไปเห็นกระบวนการเพาะปลูกนะคะการผลิตกรรมวิธีนะคะทักษะเฉพาะของชุมชนในท้องถิ่นนั้นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าแล้วก็สะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมของไทยด้วยประจำภูมิภาคนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะ
บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องของเกลือน้ำตาลโตนดนะครับหรือว่าอาหารทะเลจะมีอีกหนึ่งเรื่องที่เลื่องชื่อมากเป็นเรื่องของชมพู่และมี story มาอย่างยาวนานอย่างจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่เรียกว่า Geographical Indication เรียกสั้นๆว่า GI ครับทำให้ชมพู่เพชรเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดเสมอมาครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณฮะกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับที่ทำให้ผมและคุณผู้ชมนั้นมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆนะครับและได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะครับที่ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ฮะและสำหรับครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายฮะ